ที่ NP_IDC นะครับบริการดีมากครับพี่ๆน่ารักมากแล้วคุณหมอก็คือน่ารักมากๆแนะนำเลยนะครับเดินทางสะดวกมาก BTS ก็จะเป็นพร้อมพงษ์นะครับที่จอดรถแถวท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆเลยก็ไม่ต้องกลัวเลยครับแนะนำมากๆครับคือแบบผมรู้สึกดีมากเลยแบบเงาเลยครับก็คือนั่งได้ทั้งวันนะครับเอาจริงๆและนี่ก็จะเป็น 5 fact นะครับเกี่ยวกับ NP_IDC ครับ fact แรกนะครับก็คือ NP_IDC คลินิกนะครับก็จะติดอยู่ถนนใหญ่สุขุมวิทเลยใครผ่านมาหรือว่าจะแวะมาทำก็คือหาง่ายมากๆแล้วก็ข้อที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเดินทางสะดวกมากก็คือมันติด BTS ก็จะเป็นพร้อมพงษ์นะครับแต่ถ้าเกิดใครเอารถส่วนตัวมาอย่างเงี้ยสามารถจอดได้นะครับก็คือมีที่จอดรถแถวท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆเลยเดินมาไม่ถึง1นาทีก็ถึงแล้วครับแล้วก็ข้อ3นะครับก็จะเกี่ยวกับราคาราคาก็จะไม่แพงมากครับถือว่าถูกเลยนะครับเทียบกับสิ่งที่ได้มาก็คือแนะนำมากๆครับสำหรับใครที่อยากทำฟันอยากอุดฟันหรืออยากฟอกสีฟันแนะนำมากๆครับอย่างที่4ก็จะเป็นเกี่ยวกับการบริการนะครับที่นี่ที่ NP_IDC นะครับบริการดีมากครับพี่ๆน่ารักมากแล้วคุณหมอก็คือน่ารักมากๆนะครับคือสมมติผมสงสัยว่าฟอกสีฟันเนี่ยจะเสียวไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้คำแนะนำแล้วก็อาจจะแบบมาเช็คได้นะคือหมอแบบค่อนข้าง friendly มากๆนะครับก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกร็งหรือว่าอะไรหมอกับพี่ๆก็คือชวนคุยเก่งมากๆครับก็ไม่ต้องกลัวเลยครับอย่างสุดท้ายอย่างที่5นะครับก็คือความสะอาดของ NP_IDC นะครับ NP_IDC นี่คือถือว่าเป็นคลินิกที่สะอาดมากครับคือแบบผมรู้สึกดีมากเลยครับคือนั่งได้ทั้งวันนะครับเอาจริงๆทั้งกลิ่นอะไรก็คือไม่เหม็นเลยครับแล้วก็พื้นก็คือถูตลอดสะอาดแบบเงาเลยครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความสกปรกเลยครับมาที่ NP_IDC นี่แนะนำเลยครับ จบแล้วนะครับสำหรับ5 fact เกี่ยวกับ NP_IDC สำหรับใครที่คิดจะมาทำฟันหรือว่าทำเรื่องฟันอะไรไม่ว่าจะอุดฟันฟอกสีฟันหรือว่าแบบจัดฟันก็คือแนะนำเลยนะครับที่ NP_IDC ครับบ๊ายบาย ก็คือ เหมาะสมกับที่ เอาใหม่เลยครับ ข้อ3นะครับ
ก็ได้ครับมองกล้องหนึ่ง
สุขุมวิท 41ใช่ไหม
41 1 2